คืนนี้สิ่งที่เคยเป็นเพียงเสียงกระซิบในเงามืดของหน่วยข่าวกรองตะวันตกและคำบอกใบ้ปริศนาในสื่อรัสเซียได้ปะทุขึ้นมาสู่เบื้องหน้าแล้วครับ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่มันคือ สัญญาณอันตรายที่สุดที่กำลังท้าทายเอกภาพของรัสเซียนับตั้งแต่สงครามยูเครนเริ่มต้นขึ้น มันคือรอยร้าวครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างประธานาธิบดีรัสเซียและเหล่าเสนาธิการทหารระดับสูงที่อาจสั่นคลอนอำนาจในเครมลินจนถึงรากฐาน ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียด ขอเชิญทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องและอยู่กับเราไปจนถึงท้ายรายการเพื่อไม่พลาดทุกช่วงสำคัญของเหตุการณ์ครั้งนี้ รายงานจากเจ้าหน้าที่ตะวันตกและแหล่งข่าวภายในรัสเซียชี้ชัดตรงกันครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนักหน่วงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นายพลระดับสูงและกระทรวงกลาโหม เริ่มแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงต่อวิธีทำสงคราม นี่ไม่ใช่แค่การเถียงกันเรื่องยุทธวิธีในสนามรบแต่มันคือความขัดแย้งถึงรากฐานของยุทธศาสตร์การระดมพล และทิศทางของสงคราม ท่ามกลางสถานการณ์ที่รัสเซียกำลังเผชิญการโต้กลับอย่างดุเดือดจากยูเครนและความเสี่ยงของสงครามยืดเยื้อที่รัสเซียเองไม่ได้เตรียมตัวมารับมือ จุดแตกหักที่ทำให้ฉากหน้าแห่งความสามัคคี ต้องพังทลายลงคือความพ่ายแพ้ระดับหายนะทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนเมื่อเร็วๆนี้ครับ โดยเฉพาะปฏิบัติการสายฟ้าแลบของยูเครนรอบเมืองคาคิฟ ภาพที่โลกได้เห็นคือกองทัพรัสเซียถอยร่นอย่างโกลาหล ทิ้งอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยและป้อมปราการที่ยึดครองมานานนับเดือนไว้เบื้องหลังนี่ไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ทางการทหารแต่มันคือความอัปยศทางการเมืองอย่างรุนแรงข้อมูลเจาะลึกจากหน่วยข่าวกรองนาโต้เผยความจริงที่น่าตกใจว่าบรรดานายพลระดับสูงของรัสเซียเคยเตือนแล้วครับพวกเขาเตือนเรื่องการขยายแนวรบที่กว้างเกินไปจนเสี่ยงต่อการพังทลาย กองทัพต้องการรวบรวมกำลังเพื่อตั้งรับให้แน่นหนาตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนแต่ข้อเสนอนั้นกลับถูกเครมลินปัดตกอย่างไม่ไยดีเพราะปูตินเรียกร้องให้เดินหน้าบุกต่อในดอนบาสเพื่อต้องการชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ให้ทันภายในเดือนกันยายน ผลลัพธ์จากคำสั่งนั้นคือการที่กองทัพรัสเซียตกอยู่ในสภาวะขึงพืชจนตึงเกินไป จุดยุทธศาสตร์สำคัญถูกปล่อยให้ขาดกำลังพลป้องกันและนั่นคือช่องโหว่มรณะที่หน่วยข่าวกรองยูเครนมองเห็นและเจาะทะลวงเข้าใส่อย่างย่อยยับจนเกิดวิกฤตในวันนี้ครับความขัดแย้งในเครมลินไม่ได้ถูกปิดตายในห้องลับอีกต่อไปแล้วครับ กฎเหล็กแห่งความจงรักภักดีที่เคยค้ำจุนอำนาจปูตินมานานกว่าสองทศวรรษพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง กลายเป็นสงครามน้ำลายที่เปิดเผยและรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์รัสเซียสมัยใหม่ศึกนี้เป็นการปะทะกันโดยตรงระหว่างขุนศึกนอกแถวและ แม่ทัพประจำการนำโดยรามซาน คาดีรอฟ ผู้นำเชเชน และเยฟเกนี ปริโกซิน ผู้ก่อตั้งกลุ่มวากเนอร์ พวกเขาเปิดหน้าท้าทาย เซอร์เกย์ ชอยกู รัฐมนตรีกลาโหม และวาเลรี กราซิมอฟ เสนาธิการทหารบกอย่างดุเดือดไร้ความปราณี ปริโกซิน และคาดีรอฟ ใช้ช่องทางโทรเลขที่มีผู้ติดตามหลายล้านคนเป็นอาวุธ สาดโคลนใส่ผู้นำทหารระดับสูงว่าไร้สมรรถภาพ และตัดขาดจากโลกความจริง รุนแรงถึงขั้นกล่าวหาว่าจงใจกักตุนกระสุน และปฏิเสธการสนับสนุนทหารแนวหน้า ปล่อยให้เหล่านักรบต้องเผชิญหายนะในสมรภูมิ นี่คือการฉีกหน้ากากกองทัพรัสเซียต่อสายตาโลก อย่างที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อน ความเดือดดาลพุ่งถึงขีดสุดเมื่อปริโกซินปล่อยวิดีโอที่เต็มไปด้วยความกดดัน เคลมชัยชนะในพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างโซเลดาและบัคมุต ว่าเป็นผลงานของวากเนอร์เพียงฝ่ายเดียว พร้อมตอกย้ำว่าความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้ แม้จะมีผู้นำกองทัพที่ห่วยแตก เป็นการเหยียบย่ำเกียรติภูมิของกองทัพประจำการอย่างจงใจ เพื่อสร้างฐานอำนาจใหม่ของตนเอง แต่ที่น่าตกใจที่สุดคือท่าทีของปูตินครับ เขานิ่งเฉยและปล่อยให้ขุนศึกเหล่านี้ถล่มกองทัพตามอำเภอใจ นักวิเคราะห์มองว่านี่คือแผนเบี่ยงเบนความผิด ปูตินกำลังใช้ปริโกซินและคาดีรอฟเป็นโล่ลับ แรงกระแทกจากความล้มเหลวเชิงยุทธศาสตร์ของเขาเอง เพื่อรักษาภาพลักษณ์ผู้นำที่ไม่เคยผิดพลาดไว้ให้นานที่สุด สงครามภายในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มันคือวิกฤตสรถาที่กำลังกัดกินรากฐานอำนาจของเครมลินจากข้างใน เมื่อความแค้นของกองทัพประจำการมาถึงขีดสุด พวกเขาจะทนเป็นแพะรับบาปได้นานแค่ไหน และถ้าปูตินคุมเกมนี้ไม่อยู่ รัสเซียอาจพังทลายจากภายในก่อนจะแพ้สงครามข้างนอกเสียอีก ห้ามพลาดบทวิเคราะห์ในส่วนถัดไปครับ ความขัดแย้งที่ซ่อนลึกและอันตรายยิ่งกว่าเดิม คือการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างความจริงที่โหดร้ายในสนามรบ กับความพยายามรักษาภาพลักษณ์ทางการเมืองของปูตินครับ ตัวเลขจากเจ้าหน้าที่ตะวันตกประเมินว่ารัสเซียต้องสูญเสียกำลังพลไปแล้วมหาศาลกว่า แปดหมื่น นาย ทั้งที่เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส นี่คือหายนะที่นำไปสู่วิกฤต ขาดแคลนทหารอย่างรุนแรง จนกองทัพเริ่มคุมสถานการณ์ไม่อยู่ คณะเสนาธิการทหารรัสเซียจึงกดดันอย่างหนักให้มีการระดมพลเต็มรูปแบบทั่วประเทศ และต้องการเปลี่ยนยุทธศาสตร์มาเป็นการตั้งรับอย่างเต็มตัวเพื่อฟื้นฟูกำลังพลและรอให้ผ่านพ้นฤดูหนาวที่ทารุณไปก่อน แต่ปูตินกลับปัดตกข้อเสนอนี้ด้วยเหตุผลทางการเมืองครับ เขาพยายามอย่างยิ่งที่จะรักษาภาพลวงตาของปฏิบัติการทางทหารพิเศษที่ดูเหมือนทุกอย่างยังอยู่ในความควบคุม เพราะการประกาศสงครามเต็มรูปแบบคือการยอมรับความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เครมลินหวาดกลัวว่าชนชั้นกลางในเมืองที่เคยอยู่อย่างสงบสุข จะลุกฮือขึ้นมาด้วยความโกรธแค้น หากต้องถูกส่งไปตายในสนามรบ การประกาศสงครามอย่างเป็นทางการเนี่ยยังมีความเสี่ยงสูงที่จะกระตุ้นให้ชาติตะวันตกและนาโต้เพิ่มการแทรกแซงและคว่ำบาตรจนเศรษฐกิจรัสเซียพังพินาศ สุดท้ายในช่วงปลายเดือนกันยายนเนี่ยปูตินจึงเลือกใช้ทางออกที่ประนีประนอมแต่ล้มเหลว นั่นคือการสั่งระดมพลบางส่วนจำนวน สามแสน นาย แต่นี่ถูกมองว่าเป็นคำสั่งที่ครึ่งๆกลางๆและขี้ขลาดทางการเมืองครับ เพราะมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนกำลังพลที่มีคุณภาพของกองทัพได้จริง แต่กลับสร้างความโกลาหลและภาระมหาศาลให้กับสังคม ความขัดแย้งระหว่างฝ่ายทหารที่ต้องการทรัพยากรทั้งหมดกับฝ่ายการเมืองที่กลัวเสียอำนาจ ได้กลายเป็นวิกฤตที่กัดกินหัวใจของเครมลินในเวลานี้ เมื่อความจริงในสนามรบไม่สามารถบิดเบือนด้วยคำสั่งจากหอคอยงาช้างได้อีกต่อไป ความตึงเครียดนี้กำลังรอวันปะทะกันครั้งใหญ่ครับ และคำถามที่น่าขนลุกที่สุดคือ หากกองทัพรัสเซียต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้อีกครั้ง ปูตินจะยอมถอยหรือจะเลือกเดิมพันด้วยทุกสิ่งที่เหลืออยู่ ส่วนถัดไปเราจะไปดูว่าระบบอำนาจที่ปูตินสร้างมา ยี่สิบ ปี กำลังสั่นคลอนและล่มสลายลงอย่างไร ห้ามกระพริบตาครับ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำรัสเซียและกองทัพเต็มไปด้วยความระแวงมาตั้งแต่อดีตครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคซาร์ ยุคสตาลินที่กวาดล้างนายพลอย่างโหดเหี้ยม หรือยุคเยลซินที่วุ่นวายวลาดิเมียร์ ปูติน ในฐานะอดีตสายลับ เค จี บี มองกองทัพผ่านเลนส์ความมั่นคงเสมอ เขาไม่ได้มองว่ากองทัพคือเครื่องมือปกป้องชาติเพียงอย่างเดียว แต่เขามองว่าเป็นภัยคุกคามที่อาจนำไปสู่การรัฐประหารได้ทุกเมื่อ เพื่อให้มั่นใจว่ากองทัพจะจงรักภักดี ปูตินสร้างระบบควบคุมที่เบ็ดเสร็จผ่านงบประมาณมหาศาล ควบคู่กับการแต่งตั้งพันธมิตรที่ไว้ใจได้อย่าง เซอร์เกย์ ชอยกู ซึ่งเป็นพลเรือนและเชี่ยวชาญด้านงานกู้ภัย ไม่ใช่ทหารอาชีพให้ขึ้นมาคุมกระทรวงกลาโหม นี่คือหมากเกมแยบยลเพื่อลดอำนาจเหล่าทหารอาชีพ ปูตินจงใจสร้างการแข่งขันระหว่างหน่วยงานความมั่นคง ทั้งกองทัพประจำการกองทัพน้อยพิทักษ์ชาติ และกลุ่มทหารรับจ้างเอกชน เพื่อไม่ให้อำนาจกระจุกตัวจนกลายเป็นอันตรายต่อบัลลังก์ของเขา ระบบนี้ทำงานได้ผลมาตลอดสองทศวรรษ แต่วันนี้สงครามยูเครนได้ทำลายสมดุลนั้นลงอย่างสิ้นเชิง บรรดานายทหารระดับกลางและระดับสูงที่ต้องแบกรับภาระการรบจริง เริ่มตกอยู่ในความสิ้นหวัง พวกเขารู้สึกเหมือนถูกหักหลังที่ต้องทำภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ด้วยทรัพยากรที่ขาดแคลน และยุทธศาสตร์ที่ล้มเหลว ระบบแบ่งแยกและปกครองที่ปูตินภูมิใจกำลังสั่นคลอนอย่างหนักจนคุมไม่อยู่ เมื่อความภักดีที่เคยซื้อมาด้วยเงินและตำแหน่งถูกทดสอบด้วยความพ่ายแพ้ในสนามรบ ผลลัพธ์คือความไร้ประสิทธิภาพระดับหายนะที่กำลังกัดกินกองทัพจากภายใน ความล้มเหลวครั้งนี้ชี้ชัดว่าวิธีการควบคุมอำนาจแบบเดิมกำลังเดินไปถึงทางตันครับและสิ่งที่น่าสะพรึงยิ่งกว่าคือศึกภายในนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสนามรบแต่มันกำลังลามไปถึงกระเป๋าตังค์ของรัสเซียเมื่อเงินสำรองกำลังร่อยหรอและขุนพลเศรษฐกิจเริ่มลุกขึ้นประท้วงกองทัพศึกแย่งชิงทรัพยากรที่กำลังจะระเบิดขึ้น ในบทถัดไปจะรุนแรงแค่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดครับ สงครามไม่ได้สู้กันด้วยกระสุนปืนเพียงอย่างเดียวครับแต่มันกำลังสู้กันด้วยเงินและความอยู่รอดของปากท้องชาวรัสเซีย ขณะนี้กำลังเกิดการปะทะกันอย่างเงียบเชียบแต่รุนแรงถึงรากฐาน ระหว่างฝ่ายเทคโนแครตนำโดยเอลวีรา นบีอูลินาผู้ว่าการธนาคารกลางรัสเซียกับกลุ่มฝ่ายความมั่นคงที่หิวกระหายงบประมาณ นี่คือศึกระหว่างปืนและขนมปังที่กำลังลากรัสเซียลงสู่ปากเหวของหายนะทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง ท่ามกลางการคว่ำบาตรที่หนักหน่วงที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ในขณะที่ขุนพลเศรษฐกิจพยายามรักษาเสถียรภาพของค่าเงินรูเบิลและยับยั้งไม่ให้ระบบการเงินล่มสลายแต่ฝ่ายทหารกลับเรียกร้องงบประมาณมหาศาลแบบไม่รู้จบ ทั้งค่าลูกปืนใหญ่ขีปนาวุธและเงินเดือนมหาศาลสำหรับกองทัพใหม่นับแสนนาย แรงกดดันนี้กำลังเผาผลาญกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติจนร่อยหรอและเสี่ยงที่จะจุดไฟเงินเฟ้อให้ลุกโชนเผาไหม้เศรษฐกิจทั่วประเทศเครมลินตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับจะเจียดเงินที่เหลืออยู่ไปจ่ายสวัสดิการสังคมเพื่อซื้อใจประชาชนให้เงียบปากหรือจะเอาไปทุ่มให้กับอุตสาหกรรมสงครามเพื่อผลิตรถถังมาทดแทนความสูญเสียในสนามรบวิกฤตนี้ยิ่งเลวร้ายลงเมื่อคำสั่งระดมพลสร้างอาการช็อกต่อระบบเศรษฐกิจอย่างรุนแรงการดึงแรงงานฝีมือและมืออาชีพนับแสนคนออกจากภาคธุรกิจร่วมกับการอพยพหนีตายออกนอกประเทศครั้งใหญ่ทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานขั้นวิกฤตตั้งแต่ภาคไอทีไปจนถึงการก่อสร้าง นี่คือกับดักมรณะที่ปูตินต้องลงมาเป็นผู้ตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่ความจริงที่น่ากลัวคือไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหนเขาก็ไม่อาจหยุดยั้งความพินาศที่กำลังคืบคลานเข้ามาได้เลย รัสเซียกำลังติดอยู่ในวงจรอุบาทที่ยิ่งรบก็ยิ่งจนและยิ่งเศรษฐกิจพังความพ่ายแพ้ทางการทหารก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพายุใหญ่ครับเพราะความโกรธแค้นที่สั่งสมมาจากความล้มเหลวเหล่านี้กำลังเริ่มเปลี่ยนความนิ่งเฉยของสังคมให้กลายเป็นแรงระเบิดที่ยากจะควบคุมสถานการณ์ทางสังคมจะปะทุขึ้นมาเผาผลาญเครมลินได้อย่างไรและทำไมกองทัพถึงเริ่มหวาดกลัวประชาชนของตัวเองห้ามพลาดในส่วนต่อไปครับภาพลวงตาจากสื่อโทรทัศน์ของรัฐที่พยายามปั่นกระแสรักชาติกำลังเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดครับเมื่อคำสั่งระดมพลได้เจาะทะลุเกราะป้องกันของความนิ่งเฉยในสังคมรัสเซียไปเรียบร้อยแล้วแม้หน้าจอจะเต็มไปด้วยโฆษณาชวนเชื่อแต่ใต้พื้นผิวนั้นคือความวิตกกังวลและความโกรธแค้นที่กระจายตัวไปทั่วโดยเฉพาะความไม่เท่าเทียมที่เห็นได้ชัดในการเกณฑ์ทหารที่พุ่งเป้าไปที่ พื้นที่ชนบทและกลุ่มชาติพันธุอย่างรุนแรงจนนำไปสู่เหตุการณ์ประท้วงที่ดุเดือดในสาธารณรัฐดาเกสถานและบูเรียติยาอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นี่คือรอยร้าวทางสังคมที่กำลังขยายตัวจนเครมลินเริ่มคุมไม่อยู่ความเสื่อมเสียพุ่งถึงขีดสุดเมื่อภาพของทหารใหม่ที่ได้รับอาวุธเก่าคร่ำครึเป็นสนิมและขาดการฝึกฝนถูกแชร์ว่อนบนโซเชียลมีเดียมันทำลายภาพลักษณ์กองทัพอาชีพที่ทันสมัยลงอย่างราบคาบและกัดกินขวัญกำลังใจของทหารในสนามรบอย่างรุนแรง ซึ่งสถานการณ์ความระส่ำระสายนี้คือโอกาสทองที่ เคียฟมองเห็นครับนักวางแผนทางการทหารของยูเครนเนี่ยระบุชัดเจนว่าความขัดแย้งในมอสโกคือช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่พวกเขาจะใช้ในการลุกคืบและทำลายแนวรบของรัสเซียให้ย่อยยับลงกว่าเดิมในขณะที่พันธมิตรตะวันตกมองสถานการณ์นี้ด้วยความกังวลอย่างยิ่งครับแม้ความล้มเหลวของรัสเซียจะพิสูจน์ว่ายุทธศาสตร์การกดดันได้ผลแต่เครมลินที่กำลังจนตรอกและหวาดระแวงอาจตัดสินใจทำในสิ่งที่คาดไม่ถึงเพื่อรักษาอำนาจซึ่ง รวมถึงความเป็นไปได้ในการใช้อาวุธนอกรูปแบบที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามไปสู่จุดที่อันตรายที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นในมิติทางการทูตตอนนี้เรากำลังเจอทางตันอย่างหนัก เพราะในขณะที่ขั้วอำนาจในมอสโกกำลังกัดกันเองเพื่อเอาตัวรอดก็ไม่มีใครรู้เลยว่าใครกันแน่ที่มีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดในการเจรจาสันติภาพที่แท้จริงความคลุมเครือและอาการเสียศูนย์ของรัสเซียกำลังทำให้อำนาจที่เคยยิ่งใหญ่เนี่ยเสื่อมถอยลงต่อสายตาชาวโลกครับและเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวที่ทารุณแรงกดดันจากรอบทิศทางจะบีบให้ปูติน ต้องเลือกระหว่างการยอมรับความจริงหรือการเดิมพันครั้งสุดท้ายที่อาจหมายถึงจุดจบของทุกสิ่งบทสรุปสุดท้ายของวิกฤตศรัทธาครั้งนี้จะนำไปสู่การล่มสลายของระบบปูตินหรือไม่ ห้ามพลาดส่วนสุดท้ายซึ่งเป็นบทสรุปที่สำคัญที่สุดของรายการในคืนนี้ครับบทสรุปสุดท้ายของความขัดแย้งในมอสโก กำลังเดินหน้าไปสู่จุดแตกหักที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ครับมีสามตัวชี้วัดสำคัญที่ เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด หนึ่ง คือชะตากรรมของชอยกูและกราวซิมอฟ หากทั้งคู่ถูกปลดและแทนที่ด้วยกลุ่มสายเหี่ยวที่แข็งกร้าว นั่นคือสัญญาณของการยกระดับสงครามให้รุนแรงและโหดเหี้ยมกว่าเดิม สอง คือสเกลของการระดมพล จะหยุดอยู่แค่บางส่วนหรือจะเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบและเปลี่ยนเศรษฐกิจรัสเซียให้กลายเป็นเครื่องจักรสงครามทั้งหมด และสามคือสมรภูมิในช่วงฤดูหนาวหากยูเครนสามารถรุกคืบจนคุกคามสะพานบกสู่ไครเมียได้ นั่นจะเป็นจุดวิกฤตที่บีบให้เครมลินต้องตัดสินใจอย่างสิ้นหวังบทบาทของกลุ่มซิโลวิกิหรือผู้นำหน่วยความมั่นคงทรงอิทธิพลอย่าง เอฟ เอส บี และกองทัพน้อยพิทักษ์ชาติจะเป็นตัวแปรสำคัญหลังจากนี้ครับ หากพวกเขาเริ่มตีตัวออกห่างจากความล้มเหลวของกองทัพหรือหันไปเข้าพวกกับกลุ่มวิจารณ์อย่างวากเนอร์นั่นหมายถึงการเปลี่ยนขั้วอำนาจภายในระบบปูตินอย่างถอนรากถอนโคนรัสเซียตอนนี้เหลือเพียงสองทางเลือก ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงมหาศาล คือการเดินหน้ายกระดับสู่สงครามเต็มรูปแบบ หรือการยอมรับความจริงและถอยร่นยุทธศาสตร์เพื่อรักษาอำนาจ ซึ่งไม่ว่าทางไหนก็ต้องมีการกวาดล้างภายในครั้งใหญ่เพื่อหาผู้รับผิดชอบต่อความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้น สงครามครั้งนี้ไม่ได้อยู่แค่ในแผนที่ยูเครนอีกต่อไป แต่มันได้แทรกซึมเข้าสู่แก่นแท้ของระบบการเมืองในมอสโกแล้วครับ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องยุทธวิธีรบ แต่มันคือการแย่งชิงอำนาจ และการเอาตัวรอดของกลุ่มอีลีทในรัสเซีย คำถามสำคัญที่โลกต้องเผชิญคือ ปูตินจะจัดการกับแรงกดดันรอบทิศทางนี้อย่างไร เขาจะเลือกการกวาดล้างภายในเพื่อสยบความวุ่นวาย หรือจะเลือกเดิมพันครั้งสุดท้ายด้วยการกระโจนเข้าสู่สงครามที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม ทุกการตัดสินใจในนาทีนี้จะกำหนดโฉมหน้าของรัสเซียไปอีกหนึ่งเจเนอเรชันครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าหมากเกมต่อไปของปูตินคืออะไร การล้างบางนายพลที่ไร้ผลงาน หรือการจุดไฟสงครามให้ลุกโชนยิ่งกว่าเดิม ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ ที่ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการเจาะลึกสถานการณ์โลกที่เข้มข้นในตอนหน้าสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ